น้ำมันเครื่อง SIC X7 FE ที่มาพร้อมกับเบอร์ความหนืด SAE 0W30 เป็นน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ระดับพรีเมียม ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง อีกทั้งยังมาพร้อมด้วยเอกลักษณ์พิเศษของสารเติมแต่งคุณภาพเยี่ยม ที่ให้ประสิทธิภาพด้านการลดแรงเสียดทานที่ดีเยี่ยม SIC X7 FE 0W30 เป็นน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ระดับพรีเมียม ที่มาพร้อมกับมาตรฐาน API ล่าสุด นั่นก็คือ API SP ที่ถูกออกแบบมาด้วย VHVI เทคโนโลยีหรือก็คือน้ำมันเครื่องที่มีเทคโนโลยีค่าดัชนีความหนืดที่สูง ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ SK SIC X7 FE 0W30 ผลิตมาจาก U-Base 100% ที่ช่วยให้ประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงได้อย่างโดดเด่น เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำมันเกรดความหนืดทั่วๆไป เช่น SAE 0W40 หรือ SAE 0W50 SIC X7 FE 0W30 ให้ประสิทธิภาพการใช้งานกับเครื่องยนต์เบนซิน ที่ให้ประสิทธิภาพด้านการปกป้องเครื่องยนต์ที่ดีเยี่ยม และแนะนำให้ใช้งานกับเครื่องยนต์รถยุโรป เกาหลี อเมริกา ที่มีการแนะนำให้ใช้มาตรฐาน API เป็น API SP API SN Plus API SN หรือ API SM เป็นต้น แนะนำการใช้งานสำหรับรถที่รองรับเชื้อเพลิงเบนซิน เชื้อเพลิงพลังงานทางเลือก CNG LPG หรือน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีส่วนผสมของเอทานอลเป็นหลัก สินค้าน้ำมันเครื่อง SIC X7 FE 0W30 ตรงตามมาตรฐาน API SP และ ISAC GF6 ซึ่งมาตรฐาน API SP นี้ยังบ่งบอกอีกว่า เป็นน้ำมันเครื่องที่มีการเปิดตัวขึ้นครั้งแรกในปี 2020 ซึ่งมาตรฐานนี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันปัญหาการชิงจุดระเบิดในรอบต่ำหรือ LSPI และป้องกันการสึกหรอของโซ่ timing ให้การป้องกันการเกิดปัญหาคราบสะสมที่ลูกสูบเมื่ออุณหภูมิสูง ช่วยยืดอายุการใช้งานเทอร์โบชาร์เจอร์ มีการควบคุมการเกิดปัญหากากตะกอนขึ้นในน้ำมันเครื่อง ให้ประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น และมาตรฐาน ISAC GF6 เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุด ที่ถูกกำหนดขึ้นจากทาง ISAC โดยมุ่งเน้นในการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง และเพิ่มสมรรถนะของรถยนต์นั่งโดยสารส่วนบุคคล โดยมาตรฐาน ISAC GF6 นั้น จะมีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันปัญหาการสึกหรอจากการจุดระเบิดที่ผิดจังหวะ หรือ LSPI การป้องกันปัญหาการสึกหรอของโซ่ราวลิ้น แถมยังได้มีการปรับปรุงคุณสมบัติในเรื่องของการทำความสะอาดของลูกสูบ และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง ให้ดีกว่ามาตรฐาน ISAC ก่อนหน้า อีกทั้ง SIC X7 FE 0W30 ยังได้รับการรับรองมาตรฐานที่เกินข้อกำหนดของ DexOS 1 อีกด้วย มาตรฐาน DexOS 1 คำนี้เป็นเครื่องหมายการค้าเฉพาะในน้ำมันของ General Motors ที่มีโลโก้และสัญลักษณ์ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษ คือตัว D ตัว E ตัว O ตัว S เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่มีการกำหนดขึ้นด้วยบริษัท GM ซึ่งจะหมายถึงน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูง แต่ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงแบบสูงสุด ที่ได้มีการจัดทำขึ้น ตามข้อกำหนดเฉพาะที่เข้มงวดในอุตสาหกรรม เพื่อให้แน่ใจว่ารถยนต์ของ GM ทุกแห่งทั่วโลก จะสามารถเข้าถึงน้ำมันคุณภาพสูงที่มีการจัดทำขึ้นสำหรับรองรับเครื่องยนต์ GM ทั่วโลกนั่นเอง การใช้งานที่แนะนำ ZIC X7 FE 0W-30 เหมาะสำหรับรถเครื่องยนต์เบนซินในหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ที่ต้องการประสิทธิภาพด้านการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง เช่น รถซีดาน MPV SUV และรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการความหนืดของน้ำมันที่ต่ำ เช่น Camry Corolla Cross Corolla Altis Xpander เป็นต้น ขนาดบรรจุภัณฑ์มีให้เลือกกันอยู่ 2 ขนาด คือขนาด 1 ลิตร และขนาด 4 ลิตร สามารถสัมผัสประสบการณ์น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ 100% ที่เหนือกว่าได้แล้ววันนี้ จากร้านตัวแทนจำหน่าย SK6 ใกล้บ้านท่าน ที่มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 2,000 สาขาทั่วประเทศ